สวัสดีครับ วันนี้ผมนายชัยมงคล ศรีกลั่นนะครับ เลขที่ 3 นะครับ จะมานำเสนอเรื่อง ยุคDIGITAL PR นะครับ ยุค DIGITAL PR นะครับ ต้องทำอย่างไรนะครับ เน้นการปรับตัวเข้ากับประชาสัมพันธ์ PR นะครับ ในยุค DIGITAL ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ เนื่องจากสื่อสารและพฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับ เปลี่ยนแปลงไปตามอดีตอย่างมากในยุคเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญนะครับ ข้อที่1นะครับสาระสำคัญนะของประชาสัมพันธ์ DIGITAL นะครับ การสื่อออนไลน์นะครับ DIGITAL PR นะครับในยุคDIGITAL ต้องใช้ช่องทางสื่อออนไลน์ เช่นโซเชียลมีเดีย Facebook Instagram นะครับ เป็นต้นนะครับ ข้อที่2ครับ การสร้างเนื้อหาที่น่าสนใจนะครับ เนื้อหาคือสิ่งสำคัญในยุคนี้นะครับ เพราะผู้บริโภคหันมาสนใจข้อความข้อมูลที่มีค่าและสร้าง การมีส่วนรวมนะครับ มากกว่าการได้รับข่าวสารหรือว่าโฆษณาแบบเดิมๆนะครับ การสร้างเนื้อหาที่ตอบสนองต่อความสนใจของผู้คนนะครับ เช่นวิดีโอ บทบาท หรือว่าโพสต์ที่แชร์ประสบการณ์ ให้ PR มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ข้อที่3นะครับ การสร้างความสัมพันธ์ผ่านโซเชียลมีเดียนะครับ การสื่อสารแบบ2ทาง ผ่านโซเชียลมีเดียเป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างองค์กรและผู้บริโภคนะครับ ซึ่งทำให้ผู้บริโภครู้สึกใกล้ชิด และมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นมากขึ้นครับ ข้อที่4นะครับ การวัดผลและการประยุกต์นะครับ ในยุค DIGITAL นะครับ การวัดผลการทำ PR เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ที่ช่วยให้เราทราบว่าแคมเปญหรือกิจกรรมที่เราทำนั้นมีประสิทธิภาพหรือไม่นะครับ โดยใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์ข้อมูลจากโซเชียลมีเดียนะครับ และแพลตฟอร์ม DIGITAL ต่างๆนะครับ เช่น การติดตามยอดไลค์ ยอดแชร์ หรือว่าความคิดเห็นนะครับ การเพิ่มขึ้นของผู้ติดตามนะครับ ข้อสุดท้ายครับเป็นข้อที่5นะครับ การใช้ผู้มีอิทธิพลนะครับ การร่วมมือกับพวกผู้ที่มีอิทธิพลนะครับ เป็นหนึ่งในวิธีที่ช่วยขยายการเข้าถึงของกลุ่มเป้าหมายยิ่งมากขึ้นครับ โดยเฉพาะผู้ที่มีความน่าเชื่อถือ และผู้ที่มีผู้ติดตามเป็นจำนวนมากในโลกออนไลน์นะครับ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ